เย้ เอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่ วันนี้ พี่เหรียญนะคะ อาบน้ำขัดตัวชวีวันนะคะ สุดหล่อเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพ่อจ๋านะคะพ่อควานจะพาไปหาลิซ่า นี่มาลุ้นกันนะมาลุ้นกันว่า เมื่อ น้องลิซ่ามาเจอพี่เหรียญครั้งแรกนะคะ อะไรจะเกิดขึ้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่รู้ว่าพี่เหรียญน่ะ จะกลัวน้องหรือน้องจะกลัวพี่นะคะ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปลุ้น ลุ้นกัน โอ้โห เปิดประตูสวรรค์ ประตูเข้าบ้านลิซ่าเอง
ยกขา ยก ขา
เข้าแบบเท่ๆไปเลยลูก เข้าแบบเท่ๆไปเลย
ยกขา
เออไม่กล้าไม่กล้าเข้า เอาไม่กล้าเข้า
ยกขา
เหรียญทองโหยพ่อมันสูงไป
ยกขา ยก
อึ๊บ เงี้ยเงี้ย
ยก
ไหนลิซ่าไหนลิซ่า อุ้ยลิซ่ามองเห็นไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย เอ้ยดูดูดู
เอาเอา
ดูโอ้ยแล้วตัวเล็กนี่ไม่ไม่ไม่กลัวเขาเลยนะลิซ่า
เอา
โอ้โหใช้สูตรนี้นะใช้สูตร ขอจับโซ่หน่อยเป็นการขี้อ้อนระดับหนึ่งนะคะ เหมือนอ้อนแม่หยก ดูดูพี่เหรียญ ดูพี่เหรียญไม่กล้าไม่กล้าทำน้องเลย
เอา
เนี่ย เยอะเยอะ เออ โอ้ยโอเคเลยนะคะเห็นภาพแบบนี้อีกไม่นานเราคงจะแบบมีมีปล่อยเข้าด้วยกันแบบสบายๆนะคะเดี๋ยวค่ะ
ปล่อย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 
ลิซ่าปล่อยพี่เหรียญเขาหน่อยลูก โอ้ยลิซ่า
อย่าไปอย่าไปกัดลูกอย่าไปกัด
ดูไม่หยก <laughs> ลิซ่าลิซ่าตามพี่เหรียญใหญ่เลยไม่ไม่สนใจแม่หยกเลยตายแล้ว
ไม่น่าเอาโซ่มาด้วยเลย
<laughs> โอ้ยติดพี่เหรียญงอมแงมแล้วค่ะนี้ ลิซ่าหนูจะติดพี่ไม่ได้นะลูก
อ่ะเอาลูกเอา
อุ้ย แม่หยกแม่หยกก็รักนะรักรักรักพี่เหรียญรักน้องลิซ่า เย้ เอ้ย เยอะแม่หยกเขาก็กอดเอาพี่เหรียญ โอ้ยเป็นภาพ happy ending มากๆลิซ่าไหนไหนไหนหนูเห็นพี่ไหมหืม หืม ไม่ได้กลัวอะไรเลยยิ่งแต่ชอบอุ้ย จะมากินนมพี่เหรียญ
เอาลง
อุ้ยดู ลิซ่าไม่ใช่พี่เหรียญนะลูกหนูจะไปมุดท้องไม่ได้
เฮ้ย ไหน
พี่เหรียญเขากลัวหนูนะเห็นไหม พี่เหรียญกลัวลิซ่าแล้ว โอ้ยลิซ่า ไม่ใช่แม่หยกนะลูก ลิซ่าหลงแม่ไปเลยนะคะ พี่เหรียญน่ะกลัวน้อง เจอท่าไม้ตายลิซ่าอยู่เลยนะคะ เจอท่าไม้ตายลิซ่าอยู่เลย ไหนฮะ
เหรียญทองยังไม่กล้าเอาน้องกลัวน้องอยู่
ฮะ โอ้ อืม หลงแม่วะลูกฮะ ลิซ่าหลงแม่ พี่เหรียญ พี่เหรียญกลัวน้อง โอ้ยยอมยอมยอมนะคะ ยอมน้องทุกอย่างเลย ลิซ่า ขอนเอ้ยขอนมา ขอนเอ้ยขอนมาลูก อันนั้นไม่ใช่แม่หยกพี่เหรียญพี่เหรียญนะคะ นี่มาเจอกันครั้งแรกก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้า ได้มาหากันบ่อยๆนะคะ ก็จะจำกลิ่นจำอะไรกันได้เนาะนะคะ <laughs> ดูลิซ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่หยกไม่หยก หรือเหรียญ ไปสัมภาษณ์เหรียญทองก่อน เหรียญทองทำไมหนู โอ้ยหนูเป็นพี่ชายที่สุดยอดมากๆเลย ยอมน้อง
กลัวน้องมุดใต้ท้อง
อืมกลัวน้องกลัวน้อง ปกตินี่ แบบถ้าไม่เคยมาเจอกันก็
เอาลูกเอาเอา
ช้างตัวผู้เนาะวัยกำลังซนก็อาจจะมีแบบ
เอา
เผลอทำน้องแต่เหรียญเหรียญทองนี่ยอมน้องเลยนะคะ
ปะปะ
เอาตามสบายเลยลูก <laughs> อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเหรียญทองบอก เดี๋ยวพี่จะมามาหาเรื่อยๆลิซ่าก็จะได้จำได้ อืม <laughs> ลิซ่า แม่โยก แม่โยกไม่รู้จะห่วงตัวไหนเลยใช่ไหมเหรียญทองก็รักลิซ่าก็รัก เออเหงาเลยไม่มีเพื่อนเล่นเลย เดี๋ยวให้พ่อเอาพี่เหรียญไปไว้ก่อน เดี๋ยวลิซ่ามาเล่นกับกับพ่อจ๋า <laughs> เคยชินกับการอ่ามุดมุดมุดท้องมุดลอดใต้ท้องแม่หยกนะคะ เดี๋ยวจะไปมุดพี่เหรียญเขา เขาตัวกระติดเดียวเอง มาเร็วมาเร็ว นี่ชาขอนไอ้ขอนมาจ้า เย้ เย้ จ้าจ้า ลิชาเก่งมากเลยอย่าไปทำพี่เขานะลูกหนูจะไปทำพี่เขานะเดี๋ยวพี่เขากลัวไม่กล้ามาเล่นกับหนู มาแล้วมาแล้ว เย้เย้เย้ รอพ่อจ๋ามาก่อนหนีหาเพื่อนว้ายลิซ่าเหยียบขา คนเก่งคนเก่งวันนี้วันนี้พี่เหรียญมาหาลิชาดีใจ ลิชาก็อยากจะออกไปกับพี่เหรียญเลยใช่ไหมไหนคุยหน่อย นี่ไม่สาวตาหวานก็จะคุยนะคุยคุยด้วย ทำปากมุมมับมุมมับ ลิซ่า รูม รูม เนี่ยเนี่ยเนี่ยติดแล้วติดแล้ว เนี่ย ไม่พาไปหรอกพี่เหรียญเขาไปอยู่ตรงนู้นละ ดูดูดูจะชวนแม่ <laughs> จะพาแม่ไปหาพี่เหรียญดูจะเอาไปไหน <laughs> สาวน้อยสาวน้อย เห็นเข้ามาครั้งเดียวก็จะชวนแม่ไปหาเขาเลย มาเร็ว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  มาเร็วเฮ้ เฮ้เธอวันนี้ดูดูลูกสาวเธอมาอ้อนเราแล้วนี่วันนี้ <laughs> ไม่เอานะตัวหนูใหญ่กว่าแม่อีก <laughs> ไม่เอานะ <laughs> นี่นิชานิชานิชาน้อย นี่ ไม่ไปไม่ไปดูค่ะดูดูจะชวนไปนะคะ จะชวนไปหาพี่เหรียญโอ้ยเดี๋ยวไว้คราวหน้าก่อน <laughs> เอาไว้คราวหน้าก่อนเนาะดูอ้อนใหญ่เลย เดี๋ยวคราวหน้าก่อนนะจ๊ะจ้าจ้าจ้า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อุ้ยอุ้ยดูจะมีงอนดูจะมีงอนนะคะบอกไม่พาไปจะมีงอนจ้าดูดูดูจะชวนไปอย่างเดียวเลยค่ะ จะชวนไปเถอะแม่จะไปหาพี่เหรียญ เอามามามาเดี๋ยวจะพาไปตรงนี้ก็ได้มามา มาเร็วมา มาไหมล่ะไปไหม โอ้เดี๋ยวถามแม่หยกก่อนดีกว่า <laughs> ขอถามแม่หยกก่อน แม่ไม่พาไปเดี๋ยวลิซ่าหาวิธีไปเองก็ได้ ลิซ่าลิซ่า พี่เหรียญอยู่ตรงนู้นนะคะอยู่อยู่ตรงนู้น นู่นเห็นแต่หลัง พี่เหรียญ ยังไม่มีบ้านอยู่นะคะอยู่ตรงนู้น นู่น แม่โยก <laughs> มาดูสภาพจิตใจแม่โยกนะโห ก็อยากให้มาอยู่รวมกันละเนาะแม่โยกเนาะเนาะเดี๋ยวเรามีบ้านแล้วก็มาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ นะจ๊ะแม่หยกจ๋านี่ นี่คุณแม่สุดใจดีไม่มีอะไรให้กินหรอกไม่มีอะไรให้กินเลย จ้ะเฮ้ย ค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า จ้า อุ๊ยฟันอุ๊ยแม่ไม่เอานะไม่ใช่หมอไม่ตรวจสุขภาพฟันนะลูก แม่ไม่ใช่หมอ <laughs> แม่หยกก็น่ารักลิซ่าก็น่ารักนะแม่หยกก็ใจดีครอบครัวของเราก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะกด subscribe นะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ